ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะซ้อมสอบสำหรับนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 6 อีก 1 คู่นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ OSCE แนวใหม่ 10 นาทีนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ National License กับ Comprehensive Examination Part 3 นะครับอ่ะเริ่มสอบได้
สวัสดีค่ะ เป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่6นะคะ ชื่อพัชนพพงษ์พิลาค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมใจค่ะ
อ๋อคุณสมใจมาวันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรปรึกษาคะ
อ๋อ จะมาฝากครรภ์ค่ะ
อ๋อมาฝากครรภ์อันนี้รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ตั้งแต่ตอนไหนคะ
อ๋อ ก็ประจำเดือนไม่มาค่ะ ก็เลยไปซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาค่ะ พบว่าผลเป็นบวกอะค่ะ
ตรวจไปกี่ครั้งอะคะ
ตรวจครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวเนาะแล้วก็ประจำเดือนครั้งสุดท้ายอะค่ะ ประจำเดือนครั้งล่าสุดวันแรกวันสุดท้ายที่มานี้ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
จำวันแน่ๆไม่ได้แต่ประมาณ3 เดือนที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ 3 เดือนที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไปฝากยังไม่ไปหาหมอที่ไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังเลยค่ะ
ก็คือใช้แค่ชุด ตรวจตั้งครรภ์ซื้อมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โทษนะคะอันนี้ตั้งครรภ์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครรภ์ท้องแรกเลยค่ะ
ท้องแรกมีประวัติก่อนหน้านี้ก็มีประวัติที่แบบประจำเดือนมาสม่ำเสมอไหมคะ
มาสม่ำเสมอค่ะ
มาสม่ำเสมอเนาะแล้วก็คนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ วันนี้สามีมาด้วยไหมคะ
มาค่ะ
มาด้วยเนาะแล้วก็สามีมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะแล้วก็ มีอาการผิดปกติอะไรอื่นๆอีกไหมคะนอกจากแบบตรวจพบว่ามีการตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ
ผิดปกตินี่อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่น มีภาวะตกขาวปัสสาวะแสบขัดอะไรอย่างนี้มีไหมคะมีมูกเลือดออกอะไรมีไหมคะไม่มีคลื่นไส้อาเจียนอะไรก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ประวัติในครอบครัวนี้มีใครเป็นพวกเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีแม่เป็นเบาหวานค่ะ
แม่เป็นเบาหวานเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ โรคเลือดทางพันธุกรรมนี่มีไหมคะอย่างพวกทาลัสซีเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ ไม่มีนะคะ
ไม่มีเนาะแล้วก็อ๋อ แล้วก็ก่อนอื่นเนื่องจากว่าคนไข้ตรวจการตั้งครรภ์มาแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอไหมคะ
สม่ำเสมอค่ะ
มาสม่ำเสมอเนาะแล้วรอบของประจำเดือนนี้ประมาณกี่วันนะคะ
ประมาณทุกเดือนนะคะวันที่ประมาณแบบ30 วันเลยค่ะประมาณวันเดียว
30 วันมาแต่ละครั้งมานานไหมคะมากี่วัน5วันใช้ผ้าอนามัยกี่ผืนนะคะ
5 วัน ค่ะ วันละ3-4ผืนค่ะ
3-4 ผืนเนาะ
ค่ะ
ก็ครั้งนี้ก็คือหายไป3วันแล้วก็ เอยหายไป3เดือนนะคะแล้วก็เลยมาฝากครรภ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สามีมาด้วยเนาะก่อนอื่นก็ต้องตรวจยืนยันก่อนว่าคนไข้อะตั้งครรภ์จริงไหมอะค่ะอันนี้คนไข้วางแผนว่าจะมีบุตรอยู่แล้วใช่ไหมคะได้คุมกำเนิดอะไรไหม
ไม่ได้คุมเลยค่ะ
ไม่ได้คุมกำเนิดแต่งงานมากี่ปีแล้วคะคนไข้
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีอันนี้คือวางแผนจะมีลูกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงก็จะแบบตรวจอื่นๆเพิ่มเติมว่ายืนยันว่าคนไข้ตั้งครรภ์จริงไหมนะคะ
ค่ะ
อัน ส่งตรวจนะก็จะส่งตรวจเป็นปัสสาวะนะคะคนไข้ดูว่าคนไข้ตั้งท้องจริงไหมค่ะแล้วก็ ถ้าตั้งครรภ์จริงเนี่ยก็จะต้องส่งตรวจเลือดตรวจทั้งโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าผลเลือดอื่นๆเพื่อดูภาวะของคุณแม่เพื่อจะได้เตรียมพร้อมในการตั้งครรภ์ค่ะก็จะขอส่งตรวจพวกUPT ค่ะอาจารย์แล้วก็ CBC VDRL Anti HIV HBs Antigen ค่ะ แล้วก็ คืออาจส่งของสามีด้วยก็ได้แต่ว่าต้องรอผลของ CBC ของคุณแม่ก่อน เอาขอผล UPT CBC แล้วก็
จริงๆแล้วขอเป็นชุดเลยผู้หญิงตรวจอะไรผู้ชายตรวจอะไร
อ๋อค่ะอาจารย์ อ๋อโอเคค่ะถ้าเป็นของภรรยานะคะก็จะขอส่ง CBC ค่ะ UPT ค่ะแล้วก็พวก Sero ก็จะเป็น Anti HIV VDRL แล้วก็พวกHBs Antigen ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นสามีก็ส่ง CBC เหมือนกันค่ะแล้วก็ ดูก่อนว่าค่าของ ขนาดของเม็ดเลือดแดงของสามีและภรรยาผิดปกติไหมอะค่ะเพื่อจะได้ส่งต่อเป็นพวก DCI DCIP หรือว่าพวกดูทดสอบหาพวกแบบทาลัสซีเมียอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เนื่องจากคุณแม่อายุ30ปีเนาะก็ยังไม่น่าจะมีพวก ภาวะเสี่ยงเกี่ยวกับโรค ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่แบบอาจจะทำให้น้องมีภาวะผิดปกติได้อย่างเช่นพวกดาวน์ซินโดรมอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ ถูกไหมค่ะอาจารย์
อ่ะผลเลือดได้
คุณแม่แปลผล
แล้วก็มาดูข้อที่ 3แจ้งผลเลือดให้
อ๋อ ค่ะ
ผู้ป่วย
ก็
ก็แปลก่อน
ผลเลือดของคุณแม่นะคะก็ ไม่มีภาวะซีดนะคะแต่ว่าขนาดเม็ดเลือดแดงมีขนาดเล็กกว่าปกตินะคะก็คือ74นะคะแล้วก็ ผลของพวกไวรัสตับอักเสบบีหรือว่าโรคติดต่อพวกซิฟิลิสหรือว่า HIV อย่างนี้ก็ผล negative ก็คือไม่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกนี้นะคะแล้วก็เป็นเลือดกลุ่มกรุ๊ป A นะคะแล้วก็ของสามีนี่คือก็ไม่มีภาวะซีดนะคะแล้วก็มีภาวะเม็ดเลือดแดงเล็กกว่าปกติเหมือนกันนะคะแล้วก็พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรก็ผลปกติแต่ว่าเนื่องจากทั้งคุณแม่และ คุณพ่อเนี่ยค่ะผลเม็ดเลือดแดงมันเล็กกว่าปกติทั้งสองคนเลยก็อาจจะมีความเสี่ยงที่แบบจะเป็นโรคเลือดก็คือทาลัสซีเมียก็ต้องส่งตรวจต่ออีกขั้นหนึ่งอะค่ะเพื่อจะดูว่ามันเป็น อาจจะผลออกมาอาจจะเป็นแบบทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้วางแผนการรักษาต่อไปว่าจะยังไงแต่ว่าถ้าแบบ ทำส่งตรวจต่อไปแล้วผล ไม่ได้เป็นคู่เสี่ยงอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าความเสี่ยงไม่ได้สูงมากเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะสามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้ค่ะแล้วก็ถ้าแบบทำทดสอบต่อไปรู้แล้วว่าเออเสี่ยงลูกออกมาคืออาจจะมีภาวะเสียชีวิตได้ก็อาจจะต้องวางแผนว่าแบบให้คุณแม่ยุติการตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้ได้ค่ะแต่ว่าต้องรอผลเลือดอีกครั้งหนึ่งคุณแม่ทำใจให้สบายก่อนนะคะอย่าเพิ่งเครียดนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะให้เป็นยาบำรุงครรภ์ไปกินก่อนนะคะคุณแม่ผลปัสสาวะก็คุณแม่ก็ท้องจริงนะคะ มันไม่มี <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ก็งดการมีเพศสัมพันธ์อะไรก่อนนะคะคุณแม่เพราะช่วงนี้อาจจะแท้งได้ง่ายค่ะแล้วก็พวกอะไรกระทบกระแทกนะคะแล้วก็ให้สังเกตภาวะอาจจะมีพวกเลือดออกทางช่องคลอดถ้ามันผิดปกติอะไรก็คุณแม่ก็กลับมาโรงพยาบาลได้ค่ะเพื่อจะได้มาติดตามหรือว่าอาจจะเป็นภาวะแท้งอะไรซึ่งช่วงนี้ครรภ์แรกครรภ์ต้นๆก็ให้ระวังพวกนี้นะคะ งดพวกยกของหนักหรือว่าอะไรเงี้ยด้วยค่ะ คุณแม่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ ซักหมดเลยเนี่ย
โอเคครบยัง
หนูว่าครบแล้วค่ะอาจารย์
โอเคนะเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน <laughs> จบ
วนไปเวียนมา